สวัสดีค่ะ ก็วันนี้มาพบกับโบอีกแล้วนะคะ ก็ เอ่อวันนี้ว่าจะมาพูดถึงครีมอาบน้ำดีกว่า เพราะว่า มันมีทั้งที่ไปซื้อมาแล้วก็ที่ใช้หมดแล้ว เอ่อก็เลยจะได้พูดไปเลยค่ะ ก็เลยเอามารวมกันเลยเกี่ยวกับครีมอาบน้ำ ก็มาดูอันที่หมดก่อนแล้วกันนะคะ เอ่ออันนี้เป็นครีมอาบน้ำของวสันต์ซึ่งมันมีสามกลิ่น โบซื้อเอ่อยี่ห้อกลิ่นเอ่อ ยี่ห้อวสันต์กลิ่นเนี่ยนะคะ น่าจะกลิ่นทะเลหรือเปล่าไม่แน่ใจ เอ่ออันนี้โบซื้อมาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เขาบอกว่ามันผสมหัวน้ำหอม แต่โบใช้แล้วไม่ชอบอ่ะ กลิ่นมันอ่อนค่ะ ถ้าเกิดมันผสมน้ำหอมจริง กลิ่นอีฟโรเช่น่ะ คงจะใช่อ่ะ อันนั้นคือแบบได้กลิ่นน้ำหอมออกมาเลย แต่อันนี้ กลิ่นก็ไม่ติดตัว คือราคาก็แพง เอ่อโบคงจะไม่ซื้ออีกค่ะของยี่ห้อวสันต์รุ่นนี้ เพราะว่า มันแพงแล้วกลิ่นก็แบบไม่ได้หอมติดตัวเลยกลิ่นอ่อนมากเลยอะค่ะ แล้วก็แพงด้วย มันคงไม่ได้ผสมน้ำหอมจริงๆอะค่ะ ก็ถือว่าแพงนะ เพราะว่า ได้แค่สองร้อยมิลลิลิตรเองมั้งคะสองร้อยห้าสิบนิดนิดเดียวเองแป๊บเดียวก็หมดแล้วก็แพงค่ะ คงจะไม่ซื้ออีกรุ่นนี้ แล้วก็มาดูอันนี้โบซื้อขวดเล็กมาแล้วทีนี้ โบใช้กลิ่นนี้แล้วหอมนะคะ กลิ่นโรแมนติก มันมีสามกลิ่น โบชอบกลิ่นเนี้ยมันเป็นกลิ่นกุหลาบเลยนะคะ ถ้าเกิดใครชอบกลิ่นพวกอโรมากุหลาบอย่างเงี้ยแนะนำนะคะของ เอเซเทอร์เป็น ครีมอาบน้ำรุ่นใหม่ มันผลิตมาหลายอย่างนะคะน้ำหอมโคโลน ครีมอาบน้ำแป้งอะไรเงี้ย แต่ว่า โบชอบใช้ครีมอาบน้ำโบก็เลยเอาลองกลิ่นนี้มาดู ก็ใช้รุ่นที่เป็นขวดขนาดเนี้ย ขวดเติมก็ใช้แล้วชอบอะค่ะ ก็เลยอันนี้เป็นขวดที่สองก็เลยซื้อรุ่นฝาปั๊มมาเลย อันนี้น่าจะอยู่ที่ร้อยยี่สิบเก้าบาทหรือร้อยยี่สิบสี่บาทโบจำไม่ได้นะคะ แต่ว่าใครชอบกลิ่นโซนอโรมาโรแมนติกกลิ่นกุหลาบอะไรอย่างเงี้ยแนะนำกลิ่นนี้นะคะ เพราะว่าโบลองดมสามกลิ่นแล้วโบชอบกลิ่นนี้ที่สุด แล้วก็ลองใช้ขวดเล็กแล้วชอบเลยซื้อขวดใหญ่มาตุนไว้เลย ส่วนชิ้นสุดท้ายครีมอาบน้ำที่จะพูดถึงนะคะก็คือ ครีมอาบน้ำทเวลพาร์ทอันนี้มันซื้อหนึ่งแถมหนึ่งราคาร้อยยี่สิบเก้าบาทด้วย มันถูกดีอะค่ะ โบใช้ทุกกลิ่นแล้วนะคะของทเวลพาร์ทรุ่นนี้ แล้วกลิ่นที่โบชอบที่สุดก็คือ สีแดงเนี้ยค่ะ ก็คือ หอมที่สุดแล้วโบใช้ทุกกลิ่นเลยนะคะ เป็นกลิ่นที่ชอบที่สุดคือรุ่นสีแดงนี้ แล้วก็มันซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง โบก็เลยเอารุ่นที่ชอบมาเลยก็คือตัวนี้ ก็หมดแล้วนะคะที่มาพูดเกี่ยวกับครีมอาบน้ำก็ เอ่อมีอะไรก็ถามเข้ามาได้นะคะ แล้วก็คงเป็นประโยชน์คนที่สนใจนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ